นะทุกคนพร้อมไหมคะ
เราแม่เปิดนะ
พร้อมครับ
อ่ะต้อง ต้องขอเปิดที่หัวหน้าแก๊งค่ะพี่จันค่ะกับเรื่องนี้ค่ะ
ค่ะ
Wedding Plan เป็นไงบ้างพี่จัน เอ๋ย
Wedding Plan the Series เรื่องนี้สนุกมาก confirm อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนถ่ายทำพวกเราก็แบบสนุกมากเป็นเรื่องราวความรักของหลาย
อืม
ๆ คู่นะคะ ก็เราก็เป็นหนึ่งในไม่มีคู่กับเขา แต่ว่าเป็นกำลังใจให้แบบเด็ก ๆเขาอะไรอย่างนี้
ในฐานะเราเป็นรับบทเป็นหัวหน้าไอ้เจ้าของบริษัท
เป็นหัวหน้าแก๊งเอ่อเขาเรียกอะไรบริษัท Wedding Planner ที่เขามาจ้างเราอะไรอย่างเงี้ย เราก็เหมือนแบบว่าลูกน้องเราเป็น ประมาณว่าเป็นตัวแม่ เป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เป็นไงให้จากการทำงานในบทนี้พี่จันนานๆจะได้มาทำงานทำงานบทแบบชิวๆขึ้นมานิดนึง
ชอบมากสนุกสนานก็คือเอาตัวเองเล่นค่ะ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
<laughs> ก็มาก็จะแบบว่าเจอเด็กๆน่ารักอะไรเงี้ยทุกคนก็มีพัฒนาการโอเค แต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เงียบแบบนี้หรอกนะคะ แต่วันนี้เขาอาจจะแบบตื่นทุกคนนิดนึง
มันพี่จันบอกเวิร์กช็อปกันหนักมากเรื่องนี้
ของจันอะวันหนึ่งแต่ของเด็กๆเขาหลายๆวันใช่
อ่า
แต่ของเราแบบมีการละลายพฤติกรรมเพราะว่าบางคนเขาก็อย่างซันนี่อย่างเงี้ย
เกรงๆนะพี่จัน
เขาเข้ากับจันเขาจะเกรงๆ
อ่า
ใช่ใช่ไหม
น้องๆเกรงพี่จันกันไหมฮะ
ช่วงแรกครับช่วงแรก
ช่วงแรกช่วงแรก
แรกๆนิดนึง
เป็นไงการทำงานกับพี่จันเป็นไงบ้าง อ่ะซันนี่กับปลั๊กก่อน
ครับก็คือเจอพี่จันตอนเวิร์กช็อปวันแรกก็คือโดน ไปทีหนึ่งเลยครับเรียกสติครับก็
เออ
โดนเบิร์ด
โดนเบิร์ดไปนิดนึง
โดนเบิร์ดกระโหลกไปทีนึงเบิร์ดเบาๆเล่นๆอะไร
เขาเรียก
เบา
อย่างเงี้
ว่าเขาเรียก
เบา
ย
ว่าเจิมนะเจิมก่อนถ่าย
กว่าปะ
เจิมเจิม
ทำใช่ครับ
ครับก็ สนุกครับแล้วก็เหมือนกับว่าเราได้เจอกับ บุคคลในตำนาน ครับก็ดีใจครับที่พี่จันมาเล่นเรื่องนี้ด้วยกัน
ครับคิดว่าแบบว่าเล่นกับพี่จานคือแบบรู้สึกเหมือนได้อะไรหลายๆอย่างด้วยครับแบบดูจากการที่เขาเล่นอะไรเงี้ยแบบว่าเป็นรุ่นพี่ละกันเรียกว่ารุ่นพี่ได้ไหมครับ
อืม
<laughs> รุ่นพี่ครับแบบว่าเราก็ได้เห็นแบบตัวอย่างที่เขาทำแล้วแบบพอเข้าซีนจริงๆหลังจากที่เวิร์กช็อปอะครับแบบตอนถ่ายทำจริงๆเราก็เราก็รู้สึกว่ามันสบายตัวแล้วแบบการส่งอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ถึงเราเราก็แบบสามารถที่จะส่งต่อให้พี่จันได้อะไรเงี้ยครับก็ถือว่าง่ายมากเลยครับ
มีใครเสริมอะไรไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกเลยก็คือรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้พี่จันแบบว่ามาเป็นหัวหน้าแก๊งให้กับทีม วิวาสแควร์นะคะ ก็รู้สึกว่า ดีใจมากๆเลย
เหมือนแรกๆเขาทุกคนก็จะยังเกรงๆไม่ค่อยกล้าเล่นนะแต่ในบทเราเหมือนแบบต้องรับส่งกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วจันอะต้องปะทะคารมกับซันนี่เยอะเพราะว่าเหมือนเขาจะมา
จะ
ยุ่งกับลูกน้องมาหลอกลูกน้องเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ทำตัวเหมือนแบบจงอางหวงไข่หวงลูกเราอะไรอย่างเงี้ยต้องมีปะทะคารมตอนแรกๆเขาอาจจะแบบไม่ค่อยกล้าสบตาแต่พอได้เวิร์กช็อปแล้วอะไรเงี้ยก็ลื่นไหลขึ้นต้องติดตามค่ะสนุกสนาน
ครับ
งั้นก็จะย้อนกลับไปอีกทีนึงเลยครับให้ทุกคนแนะนำเลยแต่ละคนรับบทเป็นอะไรในเรื่องนี้
ครับก็ซันนี่วรรณรัตน์นะครับรับบทเป็นสายลมใน Wedding Plan The Series ครับตัวสายลมเป็นเจ้าบ่าวที่โคจรมาเจอกับ Wedding Planner นะครับ ก็เกิดการตกหลุมรักกันก็จะมีเรื่องราวยุ่งๆเกิดขึ้นแต่ว่าสนุกแน่นอนครับโดยส่วนตัวของ character สายลมนะครับก็ เป็นคนโตๆสุขุมแล้วก็มีความเจ้าเล่ห์ครับ
ครับปลั๊กนภัสนะครับรับบทน้ำเหนือใน WeddingPlanTheSeries ครับ ตัวน้ำเหนือเองเนี่ยจะเป็นแบบ Wedding Planner เขาให้คุณสายลมกับคุณยี่หว่าครับ ใช่ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ มีเหตุการณ์บางอย่างที่แบบว่าทำให้เขามาตกหลุมรัก Wedding Planner อย่างเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนแบบน้ำเหนือเองเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายผมเลยแบบ energy เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบกินเก่งโกโก้แต่ว่าแบบก็คอยสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่นอยู่เสมอครับ
คุณอื่นต่อเลยครับ ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ค่ะ
อ๋อครับผมก็ผมโฟร์ทคเชนนะครับรับบทเป็นซันใน WeddingPlanTheSeries ครับ ก็ตัวซันนะครับผม character ก็จะ เป็นหนุ่มมาดกวนนะครับผมมาจากกรุงเทพนะครับที่จะมาช่วยงานธุรกิจที่บ้านแฟนที่เชียงใหม่นะครับทุกๆปิดเทอมครับผมและตัวซันนะครับผมก็เป็นคนขี้แกล้งครับผมชอบแกล้งชอบแหย่ทุกคนเป็นคนที่ energy ล้น energy เหลือมากๆครับผมใช่ครับ
สวัสดีครับโดนัทสุภวิทย์นะครับรับบทเป็นริวใน WeddingPlanTheSeries นะครับ ตัวริวเองเนี่ยก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับพี่เหนือที่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ นิสัยของริวก็จะเป็นคนที่ ซึนซึนๆปากไม่ค่อยตรงกับใจนะครับ
เป็นคนอะไรนะลูก
ซึนซึนๆปากไม่ค่อยตรงกับใจ ใช่
แปลว่าอย่างวะ
แบบ เออซึนเดเระอย่างเงี้ยครับแบบว่า
แม่แม่ต้องเนียนสับวัยรุ่น
รู้สึก แต่แบบไม่ไม่พูดออก
ล้อสับวัยรุ่นเหรอ
แม่แม่ต้องเนียนทำเป็นรู้
อ๋อ เห็นไหมคะ พวกเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
แล้วก็จะชอบโดนเจ้าซันเนี่ยแบบแกล้งเราแล้วก็จะแบบกลบเกลื่อนด้วยการที่แบบโวยวายออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ากับฝั่งนี้มาสองคน
ค่ะ ก็เอย่ารับบทเป็นยี่หวาในเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็นว่าที่เจ้าสาวของพี่สายลมค่ะ แล้วก็มีคนรักอยู่แล้วก็คือคุณมารีนั่นเองค่ะ
คุณมารีครับเป็นไงครับ
ค่ะ เคสสติสรันนะคะ รับบทมารินใน WeddingPlanTheSeries ค่ะ ก็มารินนะคะจะเป็นนักแปลแล้วก็เป็นนางแบบค่ะ แล้วก็นิสัยนะคะจะเป็นคนจริงใจเรียบร้อยน่ารักค่ะ แต่ว่าจะมีมุมอ่อนแอที่อยากให้ถูกปกป้อง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็นคนในความลับของยี่หวาด้วยค่ะ
ความสนุกของเรื่องนี้อยู่ที่ไหน อ่ะพี่จันพี่จันหน่อย ในฐานะแสดงแบบ
ในฐานะนักแสดงที่เราอ่านบทใช่ไหมคะและและที่ได้เล่นด้วยก็คือเอ่อการรับส่งของตัวละครแต่ละคู่ค่ะ แล้วก็ในบทเขาก็จะมีเรื่องของ มุกที่แบบหยอกกันไปหยอกกันมา ถ้าในส่วนของสองคนนี้เขาก็จะเหมือนกับว่า ผู้ชายก็เจ้าบ่าวก็เหมือนแบบชอบแกล้งอ่ะมีหาเรื่องให้แกล้ง แต่คนนี้ก็คือจริงๆแล้วแอบชอบเขาก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่คือต้องแบบหักห้ามใจตัวเองมากๆ ให้แบบนี่คือสเปคเรา แต่ว่าเราต้องมีจรรยาบรรณนะ เพราะว่าเขามาจ้างเราทำงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องราวความแบบกุ๊กกิ๊กอ่ะอ่านบทแล้วคือแบบยิ้มตามรู้สึกว่าเออ คนดูน่าจะชอบ ใช่
อ่ะคุณเอกนะ
ครับก็ความสนุกของเรื่องนี้คือแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นของพี่เมย์นะครับ เรามีนักเขียนอยู่ในกองด้วยอยู่หน้ากำกับด้วยก็คือเราสามารถปรับแก้แล้วก็ทำทุกอย่างให้ออกมาเหมือนกับ ออกมาคล้ายกับจินตนาการของพี่เมย์ในนิยายที่สุดนะครับ ก็ผมว่าตรงนี้มันคือความสนุกว่าแบบดูแล้วเออ จากนิยายมาสู่ซีรีส์มันเป็นแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ครับ
ครับต้องแบบว่าต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ตอนที่เราอ่านบทกันแบบครั้งแรกเลยครับแบบเปิดบทอ่านกันครั้งแรกก็คือเหมือนอ่านไปก็ขำไปแล้วครับเหมือนแบบมันจะมีบางช็อตที่แบบมันเป็น ซีนที่พออ่านแล้วมันก็คือนึกภาพออกทันทีแบบสามารถนึกภาพตามได้เลยครับมันก็เลยแบบขำแล้วพอเล่นจริงๆก็รู้สึกว่ามันเป็นไปตามที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนอ่านเลยครับก็เลยแบบสนุกครับเรื่องจังหวะอะไรอย่างเงี้ยคือโบ๊ะบะครับ
อ่ะ ให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้เลยแล้วกันครับ
ครับก็สำหรับ Wedding Plan The Series ของพวกเรานะครับ ก็ on air ทุกวันพุธเวลา ห้า ทุ่มทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ หรือว่าดูย้อนหลังได้ที่ ช่อง YouTube MeMindYOfficial นะครับ ตอนเที่ยงคืน และยังมีเวอร์ชัน uncut นะครับ ที่แอป iQIYI หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ครับ
ใช่ครับ ก็หวังว่า Wedding Plan Series ของพวกเราก็จะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ
ฝากซีรีส์วายเรื่องแรกของพี่จันด้วยนะคะ
เดี๋ยวพี่สันจะมีด้อมแล้วค่ะ
สนุกมากๆค่ะ ฝากด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ